ตั้งพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ กิตติประภัสร์เป็นผบ.ตร.คนที่ 13 เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ในฐานะรักษาการนายกรัฐมนตรี เดินทางมาเป็นประธานคณะกรรมการนโยบายตำรวจแห่งชาติหรือกตช.และคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือกตร.ซึ่งเป็นการกลับมาทำหน้าที่ดูแลตำรวจอีกครั้งในรอบ 4 ปี จากที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เข้ามากำกับดูแลเองตั้งแต่ปี 2562 หลังการเลือกตั้ง ซึ่งพลเอกประวิตรมีสีหน้าเรียบเฉย แต่เป็นสิ่งที่น่าสังเกตว่าเดินกระฉับกระเฉงกว่าทุกครั้ง และไม่หันมาตอบการทักทายจากสื่อมวลชน ก่อนที่จะเดินขึ้นลิฟต์เพื่อเข้าประชุมทันที ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ตึกไทยคู่ฟ้า มีการระดมเจ้าหน้าที่เก็บเอกสารเก่าเพื่อไปทำลายตามปกติ แต่ไม่ใช่การเก็บของของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาออกจากตึกไทยคู่ฟ้าตามกระแสข่าวแต่อย่างใดมีรายงานว่าพลตำรวจเอกสุวัฒน์ได้เสนอชื่อพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ กิตติประภัสร์ รองผบ.ตร.ให้ที่ประชุมกตช.พิจารณารายเดียว โดยคณะกรรมการเห็นชอบเป็นเอกฉันท์ให้พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ขึ้นดำรงตำแหน่งผบ.ตร.คนใหม่ ซึ่งเป็นผบ.ตร.คนที่ 13 ใช้เวลาในการประชุมประมาณ 1 ชั่วโมงสำหรับบิ๊กเด่นพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ กิตติประภัสร์ว่าที่ผบ.ตร.คนที่ 13 เตรียมส่งมอบหน้าที่ต่อจากบิ๊กปั๊ดพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผบ.ตร.ที่กำลังจะเกษียณอายุราชการในอีก 1 เดือนข้างหน้าพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์เคยเอ่ยกับคนใกล้ชิดว่าอยากจะสานต่อนโยบายทุกอย่างต่อจากบิ๊กปั๊ดเพื่อให้บรรลุผลสำเร็จด้วยที่ทุกนโยบายที่พลตำรวจเอกสุวัฒน์เคยทำไว้ล้วนแล้วแต่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนและสำนักงานตำรวจแห่งชาติทั้งสิ้น
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand.